วันนี้ผมมาลงคลิปหน่อย วันนี้ผมไม่แบบลง ไม่ได้ลงหลายวันแล้ว วันนี้เมื่อยอะ มาลงกันเถอะ วันนี้ผมจะไม่อยากทิ้งไว้ คิดว่าผมมี Robux ไหม ผมไม่มีหรอก ผมไม่เติมไม่ได้ โอ้ย ไม่เป็นไร เราจะเล่นเจ้าเซิร์ฟกันว่า ปกติเน็ตผมมันไม่ดี โอ้โห 2G 3G เนี่ย อันนี้มันเน็ตธรรมดา ถ้าเน็ต 5G มันจะดีกว่าเลย เราลงได้นานเนี่ย ไง มา คิดว่าจะรอดไหม เน็ตนี้ถ้าเน็ตเผลอหลับมาเมื่อกี้เคยแบบโดนเต็มๆ มาจากแบบมันในรีวิวมันแบบว่าไอเลี้ยงมันไม่มีวันตายอะ เออใช่ไหม โอ้โห เสียดายอะ เน็ตกาก เอา เนี่ย โอ้ เสียดายอะ ไม่เป็นไร ก็ไปได้อยู่ ไปเร็วเร็วๆ เลย การรีวิวกากอะ กากเกินไปแบบถึงเนี่ย อันดับ 1 เลยอะ โอ้โห กากที่สุดเลย เน็ตคนอื่นปกติเนี่ย ผมเปลี่ยนแล้ว เน็ตอะไรเป็นอะไรไม่รู้ โห 2G 2G ตลอดเลย ตายแล้ว ตายแน่เลย ไม่ค่อยดี เฮ้ย เร็วๆ หน่อย เราเล่นแบบมั่วๆ กันเถอะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือมือผมครับ เจาะ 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 เฮ้ย เจาะ ตอน เออ ไม่เคย ไม่เก็บเวอร์ไม่เนี่ย อัปเดตใหม่กันที่เนี่ยจะสามารถถ้าเราเชิญกับเพื่อนมาใช่ไหม มันต้องเพิ่ม FP ด้วย มันดีมากเลยนะ เออ เคยลองแล้ว โคตรดีอยู่นะ เมื่อกี้เป็นคนเล่นคนนางมาเฉยๆ พอเล่นคนนางมา ไม่รู้เว้ย แล้วการทีวีมันก็ไปไหนมันก็ไม่รู้หาว่าเราตอบ เฮ้ย ไอ้เจ้าเพื่อนมาด้วยจัง โอ้ย เอาหน่อย ได้ เออ รอเพื่อนนะ รอนานเกินไปเน็ตผมไม่ดี โอ้ย เครียด เครียดสุดๆ ผมเน็ตผมนี่แหละ ไม่ใช่เพราะแก เพราะแค่เน็ตผมนี่แหละ เฮ้ย เป็น 1G 3G ตอนไม่ได้เข้าปุ๊บ ถ้าเข้าปุ๊บใน 2G แล้วล้นเลย เฮ้ย หาเล่นแบบสนุกกัน หาเน็ตง่ายๆ เช่นแบบนี้กับแมปรางตายผมไม่เล่นหลายวันเลย แต่เคยเล่นแล้วนะ เคยเล่นแล้ว แต่ว่าตอนที่แบบเขา นี่แมปนี้ก็ตามแมปตำนาน แต่ไม่อยากเล่นเหมือนกัน ไม่อยากเล่น แมปนี้ก็ตำนาน <laughs> แมปนี้ก็ตำนาน เคยเล่น ไม่สามารถสร้างเซิร์ฟได้ไหม เซิร์ฟคนเดียว เออ กูจะเล่นคนเดียวมากกว่า แบบไม่ได้กวนๆ อะ ถ้าสร้างนี่คือแบบโคตรแบบตายเลยอะ เออ ถ้าไม่ได้สร้างเซิร์ฟแบบมันไม่มีความสุขเลย มันอยู่ตัวเองไม่ได้เลย สามารถซุปเปอร์คนเดียวได้โคตรตื่นเต้นอะ หัวใจก็เต้นด้วย เฮ้ย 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 เซิร์ฟฟรี เดี๋ยว แมปนี้แมปตำนานที่สมัยก่อน โอ้ย ขอไปขี้ ขอไปเข้าน้ำให้ เผลอเข้าน้ำเสร็จแล้วเผลอ เอา สร้างเซิร์ฟอย่างเอาอยู่นี่จำไม่ได้ เขาจะสร้างเซิร์ฟ ไม่ ผมไม่บอกหรอก นี่ครับจะหาอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ กด นี่เราเด็กไหมเนี่ย น่าจะใช่ คำนี้มันน่าจะสะกดยากหน่อยนึง <laughs> คำนี้กดติดตาม นี่พี่ปอจะเอาลีเดีย เอาลีเดียชื่ออะไรเราบอกไป บอกอะไรติดตาม ฮะ ก็เขียวอะ ผมไม่สร้าง ผมจะสร้าง VIP เหมือนกัน ไม่สนครับ ไม่ตั้งชื่อ โอ้ย ได้ ว่า ห้ามคำมี ห้ามพูดว่า คำพูดมัน ไม่ใช่ละ เฮ้ย เราไปต่อเลย การเขียน เราจะไม่ได้ลงหลายวัน เอ้า ไม่จะเขียนจอจะ ยังไม่ กดไม่ตรงก็ได้เหรอ ไม่ตรงอยู่ เดี๋ยวสุดท้าย ในที่สุดได้ครับ กดไม่ตรง ต้องมือ เพิ่ม เดี๋ยว กดสร้างนี้ เออ yes ทำได้ดีสุด เราจะเล่น 100 วันผ่าน เราจะเล่นคนเดียวจะน่ากลัวแค่ไหน บอกไปจิ๋ว ผมเล่นเก่งมากเลยนะ ถึงว่าไกลอะ แบบถึงบอสอะ แต่ที่สมัยอัปเดตใหม่คือมันถึงจะ 20 อันก็ได้แล้ว มันแค่เรา มันเกมนี้มันเก่ามาเนี่ย แต่ปอไม่อยากเล่นเลย แต่สำหรับผมก็แอบเล่นเหมือนกันนะ จะได้ตังค์ 110 110 นี่เสือเดียว แต่นี่ค่อยๆ ข้างๆ เน็ตกากอยู่หน่อยนึงนะ เพราะว่ามันลงคลิปมา เขาขออัปโหลดก่อน เฮ้ย จะไปลงข้างล่างแล้วก็ถึงเนี้ย สำหรับผมก็ได้เก่งหน่อยนึงนะ โอเค อัปโหลดเสร็จแล้วก็สามารถ ยังไม่ได้ซื้อเน็ต ถ้าซื้อเน็ตคือมันอัปโหลดเร็วมากเลยนะ ไม่มีสามารถที่แต่งตัวได้ฟรีๆ แต่สามารถซื้อได้ แต่ว่าซื้อจะเก็บไปก็ได้ แต่ เฮ้ย ใครวะ ตก เบลอแล้ว เบลอเลย ไอ้คนตุ๊กจริง มันเกมมันงานของ เฮ้ย นี่จุ๊บ เล่นเก่งจุ๊บ ก็จุ๊บ เก่งไหม เห็นไหม อีซี่ จับ มันจะกลืนแล้วเนี่ยเว้ย จะเกือบตายไหมเนี่ย อ้อ เห็นไหม เล่นไม่ค่อยยาก แต่ว่าสำหรับคนแบบ น้องเราเคยเล่น แต่น้องเล่นไม่ค่อย ไม่น่าจะใช่ ค่อยสติ แบบเราไม่มีสติยังเล่นง่าย อีซี่ เฮ้ย ความบทไหน ความยากสุดๆ มันมียากเว้ย ค่อยๆ ปึ๊บ แล้วก็กระโดดจึ๊บ อีซี่เด้อ อีซี่เอ้ย ถ้าผมเล่นกับเพื่อนมันดีมากเลยนะ แบบเล่นง่าย มันไม่ง่ายๆ แต่เป็นแบบวุ่นวายอะ หัวโตยักษ์เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตกใจ สนุก สนุกเฉยๆ โอเคครับทุกคน อันนี้ผมน่าจะครับ น่าจะใช่ เดี๋ยวผมไปสู้กันนะ เดี๋ยวแต่ว่าห้ามให้เราเหยียบโดน ห้า แฮ่ ห้า ห้า แฮ่ ห้า อะไรไม่รู้ ยังมียานะ แต่ว่าเรายังไม่รู้มีกับดักเปล่า สงสัยว่ามีกันแน่เลย มีไหน เนียน ตาไม่ดี เราดี ใช่ ไปแอบเล่นนะ นี่ อันนี้สามารถเป็นกลุ่มเวทีสอง เซิร์ฟสวน สวนนั่นคือสวนตั้ง คืออะไรวะ สวนตั้งไม่มีหนอนแถมด้วย เราสามารถจะสดกดอันนี้ช็อปได้ อ๋อ เราสามารถซื้อไอเทมได้ มันของโรบัค มา เราขอให้ถึง เราจะถึงหนึ่ง โอเค เริ่มเล่นนะ ขอเล่นให้ถึง ทุกคนคิดว่าเซิร์ฟนี้มันมีเซิร์ฟคน มีเซิร์ฟ มีคนอยู่ เอา ไม่รอดแล้ว ไม่เป็นไร ยังเล่นได้อยู่ โอเค แต่ขอเล่นให้จบก่อน อันนี้คือเลเวลที่ 2 ไอ้หัวเขียว เฮ้ย เขียวครับ เอา เขียวครับ ทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ เล่นไม่ โอ้โห เล่นกากอะ โอเค ขอไปเล่นเป็นถึงเลเวลที่ 3 แล้วครับทุกคน นี่ ว้าว นานเกินไป นี่เล่นง่ายๆ อีซี่อยู่ อ่ะ ขอให้จบก่อน ทุกคนเขาว่าเล่นง่ายไหม โอ้ เร็วเกิน ผมเร็วเกินไป อีซี่ อีซี่ ก็เข้าต่อ เข้าที่สี่ อันนี้เป็นแบบสุดของผู้หญิงไอ้หัวเหลือง วันที่สี่โอ้โห โอเค เดี๋ยวขอเล่นให้จบไปหนึ่ง ทุกคนว่าไม่รอดเลย ฉันสามารถเตะฟรีได้เว้ย เอาเตะนี่ได้หรือเปล่า เอา แต่ว่าไม่รอด ก็เป็นเทงนะ ดู ยังไม่รอดเลย สมัยก่อนยังรอดเพราะว่าเน็ตดีนะเนี่ย ไอเน็ตที่มันเน็ตของมันเนี่ยดี เน็ต อะไรวะ เน็ตใช่ไหม เออ เน็ต เออ เน็ต น่าจะเน็ต ไม่ใช่ไหนนี่ เดี๋ยวจะเล่นใหม่วะเนี่ย ห้ามใครไทย แซ่จู ไม่รอดเลย โอ้โห ไม่รอดอะ อ้าว ผมแพ้ โอเค วันนี้ขอจบลาก่อนละเพื่อน เน็ตไม่ค่อยดี เน็ตไม่ค่อยดีไปนะ ลาก่อน